คนแปลกหน้าก็น่ากลัวนะครับแต่ว่าที่น่ากลัวกว่าคนแปลกหน้าก็คือคนสนิทนั่นแหละครับเพราะว่าส่วนมากที่แอดเจอมามันก็มีแต่เพื่อนสนิทมิตรสหายนั่นแหละครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานี่ครับก็จะเป็นนางเอกของเราเตรียมตัวนอนหลับฝันดีแต่ว่าระหว่างนั้นเธอเองก็รู้สึกเมื่อยตัวทางด้านคุณสามีก็เดินเข้ามาและก็ได้ถามนางเอกของเราว่าหายปวดหรือยังนางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่ายิ่งหนักกว่าเดิมค่ะงั้นให้ผมนวดให้ไหมนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าก็ดีเหมือนกันว่าแต่คุณนวดเป็นหรอคุณสามีก็ได้บอกนะครับว่าไม่เป็นหรอกแต่ก็ต้องลองดูสักหน่อยเผื่อคุณรู้สึกดีขึ้นนางเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณคุณสามีจากนั้นคุณสามีก็เลยนวดให้นางเอกของเราได้สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่ามันก็ดึกมากแล้วคุณเองก็เข้านอนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานสายจากนั้นทั้งสองคนก็เลยชวนกันนอนหลับฝันดีนะครับเช้าวันต่อมานางเอกของเราก็ทำงานบ้านอยู่ส่วนคุณสามีก็เตรียมตัวจะออกไปทำงานระหว่างนั้นคุณสามีก็ได้บอกนางเอกของเรานะครับว่าคุณรู้สึกดีขึ้นหรือยังอาการปวดเมื่อยของคุณนะนางเอกของเราก็ได้บอกไปว่ายังเลยค่ะงั้นเอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมโทรบอกหมอนวดไว้ให้นางเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณจากนั้นคุณสามีก็เลยขอตัวออกไปทำงานหลังจากคุณสามีออกไปทำงานได้สักพักหนึ่งก็มีคนมากดออดหน้าบ้านนางเอกของเราก็เลยวิ่งออกไปต้อนรับนั่นเลยครับไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นหมอนวดนั่นเองทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้เชิญหมอนวดเข้ามาในบ้านจากนั้นทางด้านหมอนวดก็เลยได้สอบถามอาการนางเอกของเรานี่ครับว่ามีปวดเมื่อยตรงไหนบ้างนางเอกของเราก็เลยเล่าอาการให้กับหมอนวดฟังจากนั้นหมอนวดก็เลยจัดการนวดให้กับนางเอกแต่ว่าระหว่างที่นวดอยู่มือหมอนวดของเราก็ไม่น่ารักเท่าไหร่แต่นางเอกของเราก็ไม่ได้ว่าอะไรพอตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเย็นคุณสามีก็กลับจากทำงานเรียบร้อยก็เลยได้ถามนางเอกของเราว่านวดวันนี้เป็นยังไงบ้างนางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่ารู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะแต่ทางหมอนวดเขาก็ได้บอกนะครับว่าต้องนวดให้มันครบชั่วโมงไม่อย่างนั้นอาการมันอาจจะกลับมาแล้วพรุ่งนี้เขาจะมาอีกหรือเปล่าครับใช่ค่ะพรุ่งนี้เขาจะมาอีกน่าจะเวลาเดิมนั่นแหละเราเข้านอนกันดีกว่าจากนั้นนางเอกกับคุณสามีก็เลยเตรียมตัวนอนหลับฝันดีแต่ว่าระหว่างนั้นนางเอกของเราก็ชวนคุณสามีเปิดอันติแต่คุณสามีก็เหมือนจะไม่ไหวก็เลยได้ปฏิเสธไปนะครับจากนั้นมันเองก็เลยตีตัวนอนหลับฝันดีส่วนนางเอกของเราก็แอบเซ็งอยู่นิดนึงนะครับเช้าวันต่อมาคุณสามีก็ออกไปทำงานเรียบร้อยส่วนนางเอกของเราก็มาทำงานบ้านแต่ว่าวันนี้อาการนางเอกของเราค่อนข้างจะหนักเธอเองก็เหมือนจะทำงานบ้านไม่ไหวนางเอกของเราก็เลยมานั่งพักรอหมอนวดเข้ามาแล้วสักพักใหญ่คุณหมอนวดก็ได้มาถึงเรียบร้อยมันเองก็เลยเดินเข้ามาบอกนางเอกของเราว่าวันนี้จะเป็นนวดคลายเส้นอีกแบบนึงนะครับรบกวนคุณผู้หญิงเปลี่ยนชุดด้วยนางเอกของเราก็แอบตกกระจายอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่ามันเองก็ได้บอกว่าอาการของคุณผู้หญิงค่อนข้างจะหนักแล้วพอผมฟังจากอาการที่คุณผู้หญิงเล่านางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เลยเชื่อใจคุณหมอนวดจากนั้นเธอเองก็รีบไปเปลี่ยนชุดหลังจากเปลี่ยนชุดเสร็จเธอเองก็ได้บอกกับคุณหมอนวดจากนั้นมันเองก็เลยมานวดให้กับนางเอกแต่ว่าวันนี้มือของมันเนี่ยไม่น่ารักหนักกว่าเมื่อวานแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นเปิดอันตินะครับพอตกมาตอนเย็นคุณสามีก็กลับจากทำงานเรียบร้อยนางเอกของเราก็เดินออกมาต้อนรับระหว่างนั้นคุณสามีก็ได้ถามนางเอกของเราว่าอาการดีขึ้นหรือยังหมอนวดเข้ามานวดให้ใช่ไหม นางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่ามาค่ะดีแล้วครับคุณเองก็นวดให้มันครบชั่วโมงเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวนอนก่อนนะครับรู้สึกง่วงมากจากนั้นคุณสามีก็เลยรีบเดินออกไปนางเอกของเราก็แอบเซ็งอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อคืนชวนเปิดอันติก็ไม่ยอมเช้าวันต่อมาคุณหมอนวดก็มานวดให้นางเอกของเราเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นชุดเหมือนเมื่อวานทางด้านนางเอกของเราก็รีบไปเปลี่ยนชุดแล้วมาให้คุณหมอนวดนวดให้นี่ครับแต่ว่าพอนวดไปได้สักพักนึงนางเอกของเราก็ขอร้องคุณหมอนวดว่าให้ช่วยเปิดอันติหน่อยซึ่งทางคุณหมอนวดของเราก็รีบตอบตกลงนานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นวันหยุดคุณสามีนางเอกของเราทั้งสองคนก็มานั่งคุยกันระหว่างนั้นคุณสามีก็ได้ถามว่าวันนี้คุณหมอนวดจะมานวดให้คุณใช่ไหมนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าใช่แล้วค่ะครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายก็ครบชั่วโมงแล้วค่ะแล้วคุณเองรู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยังครับดีขึ้นมากเลยค่ะถ้าคุณดีขึ้นมากแล้วเดี๋ยวผมน่าจะอุดหนุนเขาต่อผมเองก็รู้สึกเมื่อยตัวเหมือนกันหลังจากคุณสามีพูดเสร็จก็มีเสียงคนกดออดหน้าบ้านนางเอกกับคุณสามีก็เลยเดินออกมาต้อนรับจ้าเอเป็นคุณหมอนวดของเรานั่นเองทั้งสามคนก็เลยได้กล่าวทักทายกันจากนั้นคุณสามีก็เลยเชิญคุณหมอนวดเข้ามาแล้วก็มานั่งขอบคุณคุณหมอนวดที่ทำให้นางเอกของเรารู้สึกดีขึ้นแล้วก็ได้บอกอาการของตัวเองนะครับทางด้านหมอนวดก็ยินดีที่จะให้บริการนะครับแล้วหลังจากทั้งสองคนนั่งคุยกันได้สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เตรียมตัวเรียบร้อยคุณหมอนวดของเราก็เลยขอตัวออกไปนวดให้แต่ว่าวันนี้เหมือนจะไม่ได้นวดนะครับพอมาถึงนางเอกของเราก็เปิดอันติแต่ว่ายังไม่ได้กินเวลาคุณสามีก็แอบมาส่องดูทั้งสองคนก็เลยวงแตกจากนั้นทางด้านคุณหมอนวดก็เลยขอตัวกลับบ้านนะครับพอตกมาตอนเย็นคุณสามีนางเอกของเราก็เปิดอันติใส่แต่ว่านางเอกของเราก็รู้สึกไม่ประทับใจนะครับเธอเองก็นอนเซ็งอยู่นิดนึงวันต่อมานางเอกของเราก็รีบโทรบอกคุณหมอนวดให้เข้ามาหานะครับทางด้านหมอนวดของเราเนี่ยก็รวดเร็วทันใจพอมาถึงก็เปิดอันติใส่นานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแต่ว่าหลังจากกินเวลาได้สักพักหนึ่งทางด้านคุณสามีก็เปิดประตูออกมาจ้าเอนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าฉันขอโทษนะคะแต่คุณเองก็ทำหน้าที่ไม่ดีพอแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ